ในขณะที่ทุกท่าน กำลังใช้ชีวิตอยู่ มันมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ว่าเขากำลังนอนรอความตายอยู่ที่โรงพยาบาลหรือสถานที่สักแห่งหนึ่ง ในขณะที่ทุกท่านรู้สึกว่าเบื่อชีวิต มันมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ว่าเขากำลังยื้อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป ในขณะที่หลายๆคนรู้สึกว่าไม่เอาอะไรแล้วกับชีวิตอยากจะตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงไป รู้ไหมครับ ในขณะเดียวกันมันก็มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เขาต่างเฝ้าภาวนาให้พวกเขามีชีวิตอยู่นานๆ เพื่อที่จะได้อยู่เคียงข้างกันกับเรา เพื่อที่จะได้อยู่ดูความสำเร็จของเราครับ บอกรักกันในวันเวลาที่สามารถจะบอกรักได้นะครับ ใช้ชีวิตในวันเวลาที่รู้สึกว่ามันควรจะใช้ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างความรักที่สุดแสนพิเศษกับคำว่าระยะทางการห่างไกลเนาะ ทุกคนกลัวการห่างไกลหมดเลย เรากลัววันหนึ่งเราต้องจากกับคนที่เรารักไป เรากลัววันหนึ่งคนที่เรารักพวกเขาจะทยอยจากเราไปทีละคนสองคน ทั้งที่เรารู้อยู่แล้วนะ ว่าวันใดวันหนึ่งเราก็ต้องจากกันไปอยู่ดี จะช้าจะเร็วแค่นั้นเอง ถ้าโชคดีหน่อยก็เพียงแค่ห่างไกล ถ้าโชคร้ายก็คือเราไม่ได้พบได้เจอกันอีกเลย สุดท้ายผมอยากบอกกับทุกคนนะครับ เราเกิดมาเพื่อเพียงพบกันในช่วงเวลาหนึ่งและเดินทางจากกันไปตลอดกาลครับ ผมเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมองการห่างไกลที่เราเลี่ยงไม่ได้ ว่ามันยังมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่ในนั้น การห่างไกลข้อดีของมันก็คือมันทำให้คนรักได้รู้สึกว่าคิดถึงกันมากขนาดไหน กระทั่งผมได้สูญเสียน้องสาวผู้เป็นที่รักของผมไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ผมเพิ่งรู้ ว่าไม่มีคำปลอบใจใดบนโลกใบนี้ ที่ดีไปกว่าการยังได้อยู่กับคนที่เรารักเหมือนเดิมครับ